สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอมิกาโฮกสิริ
และดิฉันกนิษฐารัตนเพชร วันนี้เราสองคนดำเนินรายการ ข่าวข้าวขาวขาวค่ะ
มากันที่ข่าวแรกนะคะม็อบยึด สิบสี่ ตุลาคมนี้ นัดหมายมวลชนทุกฝ่ายขยับลงถนน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ย้ำพอแล้วกับรัฐบาลสืบทอดอำนาจ รัฐสภาไม่ทำงาน ย้ำทุกคนคือคณะราษฎร กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าพอแล้วกับรัฐบาลที่ตั้งพวกของตัวเอง มาช่วยเหลือการสืบทอดอำนาจให้ตัวเองได้ประกอบโกยผลประโยชน์ บนความทุกข์ของประชาชน พอแล้วกับรัฐบาลที่ขวางทางการแก้ไขกฎหมายสูงสุดของบ้านเมือง ขวางทางประชาชนในการไปสู่สิ่งที่ดีกว่า พอแล้วกับรัฐบาลโจร ขอบคุณค่ะ
มากันที่หัวข้อข่าวต่อไปค่ะ การเมืองร้อนตุลาเดือด จับสัญญาณรัฐบาลบิ๊กตู่ท่ามกลางอุณหภูมิทางการเมืองเดือนตุลาคมที่ร้อนระอุ รัฐบาลก็ได้ฤกษ์วางคิวเกมตั้งรับแก้รัฐธรรมนูญ โดยมีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตั้งโต๊ะถกแกนนำรัฐบาล หัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนการประชุม คณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีธงปักให้พรรคร่วมรัฐบาลโหวตรับญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญสองญัตติที่มีหลักการเดียวกันคือญัตติของพรรคร่วมรัฐบาลกับญัตติของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ให้แก้ไขมาตราสองห้าหกเพื่อเปิดทางให้มีการตั้งสมาชิกสภาร่างธรรมนูญค่ะ มากันที่ข่าวต่อไปค่ะหลังกาตาร์เรียกทูตประจำประเทศอียิปต์กลับในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หลังจากกาตาร์ถูกอียิปต์กล่าวหาว่าให้การสนับสนุนองค์กรก่อการร้ายหลังความขัดแย้งระหว่างประเทศระอุ การเรียกทูตกลับดังกล่าวเป็นความขัดแย้งระหว่างทั้งสองประเทศแล้วมีความตึงเครียดระหว่างกันในช่วงที่ประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ด เมอร์ซีของประเทศอียิปต์ถูกรัฐประหาร ทั้งนี้ประธานาธิบดีของอียิปต์กล่าวหาว่ากาตาร์เป็นผู้สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายที่มีแผนบ่อนทำลายเสถียรภาพของประเทศค่ะ